ผม เอาสัมภาษณ์สาวแป้งว่าค่ารถเบิดเท่าใด
ค่ารถ 500 บาทค่อยนะ
แบบเฮาไปแล้วเฮาห้านกันเด้ทุกคนเนาะเฮาจะห้านกันคือว่าเฮาเหมารถไปผู้หนึงขี่ได้ห้าคนเนาะ ธรรมดามัน1,200เนาะ
แม่น
ถ้าว่า
1,050 บาท
โอ้เพิ่น
ไปต่ออีกตื่มบัตรหนึ่งเพิ่นเอานำ1,100
โอ้เป็น1,100นะคะรถมูลค่ามื้อนี้1,100สาวกิ๊กซอยกล้วยห้าก็แล้วเนาะแม่เอิ้นกินข้าวนำแต่ว่าสาวกิ๊กบ่ทันกินดอกเนาะเพราะว่าอัน สาวกิ๊กสิไปเอาเครื่องมาสาวแป้ง เพราะว่าฝากสาวแป้งซื้อเครื่องเนาะสาวแป้งไปเมืองเลยมื้อนี้จังหวัดเลยประเทศไทยทุกคนเนาะนี่ให้นี่กินแม่ ก็คือเบิดแล้ว
กินหมดแล้วเด้
มีเผ็ดพร้อมทุกคน แล้วก็ลวกผักอันนี้แม่น
หมกพื้นทองปลาออดใส่ไข่มดส้ม
หมกพื้นทองป่าออสใส่ไข่มดส้มคุณทุกคน บางคนก็จะว่าอู้ไข่มดส้มยังจะกินยามนี้เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะนึ่งข้าวเหนียวทุกคนแล้วก็พี่เนาะ ลวกผัก เบิ่งแต่ว่าสาวกิ๊กก็น้ำลายแตกสาวกิ๊กข้อซีมก่อนเด้อ ข้อซีมจากอัน คำจากได้ก่อน มันหอมดีทุกคน สาวกิ๊กสิจำเบะนี่ อือหือ นี่ทุกคนกระเพาะมันบ่เนี่ย อือหือ คือแซ่บแท้ เอาคำซ่องเหรอเนาะ คำเดียวคือแบบ ประสะใจปานได้นะ อือหือ เมื่อกี้นี้ คอกระเพาะมัน อันนี้ก็กระเพาะอีกบ่เนี่ย ลวกผักจ้ะ พอละ สองพันพอละ ไปอ่ะมาถ้าแปลงกันมันเนี่ยทุกคนแต่ว่าอันนี้ อาหารแม่ตูหรืออาหารยายเด้อนี่เด้อมีหยังแด่เบิ่งกัน นึ่งมะเขือเนาะ แล้วก็ลวกผักนี่มีผักบงบำรุงมีวิตามินแล้วก็มีนอกข่า นอกข่าแล้วก็จะมี หมกป่าแต่ว่าพิเศษของเพิ่นน่ะพื้นทอง เนาะพื้นทองมีแต่แนวแซ่บนะแล้วก็บ่ใส่มะเผ็ดเนาะ ทุกคนเราก็จะได้มาเอาอันนี้แวะให้แม่ตูของเฮาเนาะ ยายของกิน หมกแซ่บ
หมกปลายัง
ๆหมกพื้นทองป่า ออส แซ่บหลายทุกคนไปหาไปบ้านสาวแป้งนี่นะ ฝากสายแปงซื้อเครื่อง เสียวค่าหิ้วให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เอาไปถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นไปหยังแด่ไปไสแด่มื้อนี้นะหมดงบพอได้ ไปบ้านสาวแป้งเนาะ เฮาก็สิไปเบิ่งว่า สิให้ค่าหิ้วเพิ่น100 บาทเนาะแล้วเพิ่นหั้นบ่เอา ธรรมดาถ้าว่า มีคนไปคนมาสิเนาะเพิ่นก็มีค่าหิ้ว50 บาทบ่20 บาทจังซี่เนาะ ให้เพิ่น100 บาทเพิ่น เอาไปไว้อันบ่อนฝากรถเด้อสินะเพิ่นละบ่เอา ถามข่าวเพิ่นกัน อันนี้เพิ่นเฮ็ดหัวใหม่ โอ้เพิ่นสิปลูกผัก เห็นไหม วัดน่ะก็งามงามเลยทุกคน กกโพนี่ กกโพ สะออน สาวกิกบ่ย้านหยังไดมาห้อมนี่น่ะ สาวกิกย้านแต่หมา เพราะว่า หมามันเห่าดีดีนะ สาวกิกเลย มาแล้วสาวแปนแปงแซงมาแล้ว ฝากสาวแปงซื้อเครื่องมอนไปบ้านตุญา โอ้ยหดน้ำบ่แห้วแล้วนี่ทุกคน ดอกโศกแต่มื้ออื่นเพิ่นก็ขึ้นใหม่มื้ออื่นเพิ่นก็ขึ้นใหม่ บ่ได้ปลาแค้บ่เปรี้ยวมากินปลาแค้นี่นะ
อะไรผักแค่ซ้ำมันเนี่ย
โอ้ได้เป็น
นับแม่แปลง
เด้สาวเปียงเออมือได้กระไดค่ะเธอในปลาแค้มันสิเลี้ยง
ได้ไหม นับ นับไหมอุตส่าห์
เออน้อง
ไปช็อกเด้อ ไปไปดี ค่อยเด้อค่อย
นั่งทุกคน ฝากสาวแปงซื้อเครื่อง
สงสารหมานะ
เออเอานั่งนั่งนั่งก่อน แปงแปงยกไว้ยกไว้ซะแปงมันลากมันนั่นสิลุ ยกสินั่ง <laughs> แปงก็ได้เอาอองต้องให้ซะแปงไปซะแปงไปอัน มึงเลยมามือน่ะบิ๊กซีเด้แมคโครเด้ใช่อีกเกาะ บิ๊กซีมึงเลยแล้วก็ไปห้าหม้อแล้วก็ไปบานญาติบานยั่งสิเนาะเออ เขาฝากซื้ออันนี้ทุกคน <laughs> ฝากซื้อข้าวตังกองเด้ทุกคน มาเบิ้งรู้เป็นยังไงแล้วก็สัมภาษณ์เศร้าแปลงหอม เออเอาสัมภาษณ์เศร้าแปลงวาน ค่ารถเบอร์เท่าใด
ค่ารถ500 บาทค่อยนะ
แบบเฮาไปแล้วเฮาห้านกันเด้ทุกคนเนาะเฮาจะห้านกันคือว่าเฮาเมารถไปผู้หนึงขี่ได้ห้าคนเนาะ ธรรมดามัน1,200เนาะ
แม่
ถ้าว่า
1,050 บาท
โอ้เพิ่น
ไปต่ออีกตืมบัตรหนึ่งเพิ่นเอานำ1,100
โอ้เป็น1,100นะคะรถมูลค่ามูลนี้1,100แล้วก็ เฮ็ดใบไปเฮ็ดปึมไปแล้วค่าเหือหัน ฝากคอยนี้35 30,000 ฝากนั้น20
30,000
บาทโอ้
โอ้
60 ราคาจำหัน20 บาททุกคนเนาะ เอาสแปงหมดอื่นไล่บ่หมด
เกือบ3,000 บาท
บ้าสแปงไปละลายซับเกือบ3,000 บาทไปจากชั่วโมงนึง
สองกิก
คือหมดไล่แท้
บัว3 ขีดเทียม 2 ขีด
เอออันนั้น
สแปงก็ได้ขายเครื่องไปนำ
อันนี้ก็10อันขีด5,000ดีค่ะเทียมนะ
เป็นข้าวบุ
สแปงตัวนี้ใบเสร็จเพิ่นเอาคืนให้บ่หรือว่าเป็นใบอัน
โอ้โหเนี่ย
ใบอันนั้น
นี่เท่าได้แล้วนะ
เอออันนี้13
ใบที่หับเครื่องแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ใบนั้นคืออาเมียน
เออทุกคนนี่ จองเครื่องเนี่ยสร้างเครื่องตั้งแต่มือวันที่19พู้นแหละถ้าก็ได้เครื่องอยู่ที่บิ๊กซีเมืองเลยบิ๊กแคมเบอร่านะ เพิ่นก็ซ่อนเขาก็วิดีโอคอลหาเพิ่นก็ซ่อนกันใส่กันยังไห้สินะเนาะ
เออเว้าของ
เว่าวัน นมแพ็คนึงเช้า
เออนมยังบอก
นม งาดำเขาได้
40 บาท
ตู้ซุยบ่ได้ไปเที่ยวทางใดบ่ซั่นน่ะ
ซื้อไปให้เขา
โอ้แค้นบ่
เออ บ่ได้ไปหน่อย
อันนั้น คือว่าลุงส้มวันนี้ว่าจุเจ้าสิหากันไปใส่
เออไป เมื่อฝนตกมาซ้ำเพื่อมันเหี่ยวมาฮับ เราเก้งใจเข้าเนาะ
เอออันบ้าเจ้าไปเบิ่งนักร้อง เท้าแต่กายนะหัวใจอย่างนุ่ม คือว่าเราเว้ายอกก็หั่นน่ะ
เอาก็บ่แหก
บ้าเป็นอื่นเฮ็ดบ่ได้ฉันคันนักฮ้องให้สู้ตายฉันโอ้
ไปให้เขาเข้าวันมาเอียมโซ่เขาก็บ่เอามือเป้ามาเลย
เนาะ
ไปอยู่นะในอำเภอนะ
เอามือฝนตกหันเป็นมืออัน
เวียงหันมา
เออ
มันดกก็มันลิ้นอ่ะ
เขายังขายเครื่องออกไหนออกมาในน้อยนึงเนาะพวกนี้เนาะจังได้มีตัวสักห้องบ่
บ่นะกระโตมันว่า
ห้องเบิดขึ้นเลยนะ
บ่แล้วบ่เบิดคืนก็2 ชั่วโมงนึง
นักฮองมาเสียงขานทุกคนละอันคนลาวไปหลายหลาย
บ้ามีแต่คนลาว
พอแต่คนลาวจัดให้คนลาวเลยเฉพาะเลยเนาะ เสียงขาน ฝนตกแต่มือไม่ไทยพี่เนาะไปเนาะ
เด็กน้อยวัยรุ่นนั้นก็มา
ปีเขาได้ตุ
กูซื้อปัจจุบันเฮาอยู่เด้70 บาท
เออฮักอยู่เจ้าฮักบ่ได้ดิ่งเบียดติไปเบิ่งซื้อติ
เออก็ไปเบิ่งซื้อนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแหละ
เต้นเต้นหน่อยนึง
ตู้สักนี่ละฝนตก
บ่ได้เต้นได้หยังหนานั่งขมเมายื่นขมเมาอยู่แล้วเขามีตั้งกัน นั่งตั้งเขา
โอ้
อย่าไปเบิ่งซื่อนี่นะ อย่าไปเบิ่งตัวจริงเลย
โอ้
อยากไป
ไปสหแบบนี้
นี่ดิ
ฮะ
ก็งามแป้งแซงเราไปออกแต่จากโมงสแปงออกคืนจากออกแต่บ้านเฮานะ
8:30ไปเลาะส่งป๊อกส่งป้า
แล้วเลยไปเลย โอ้
ปนันก็ไปหาเขาแต่ว่าเกือบ10 โมงก็ได้ออกนาที
หาอันเราเห็นใบไปบ่ หาหมูไปนะหมูเฮาไปสิเฮาแซ่กันทุกคน เฮาแซ่กันเนาะเฮาไปนะ เด้ค่าตังกองเนาะแต่บ่ฮู้มือเดียวนี่บ่ฮู้ว่าแกะจังได ດຽວສາວກິກຊິຕັ້ງແບບນີ້ເນາະ. ອຸ້ຍ ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄໄດ້ຢູ່. ຊື້ໄມໂຄຣເວຟ. ໂອ້ ອົບຂະໜົມຕິ ຕົວນັ້ນນະ.
ມັນເຮັດຂະໜົມເດ້
ໄປຊື້
ມັນມີພັດລົມນະ.
ໂອ້ ຊື້ເຄື່ອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເວລາເຄື່ອງໃຊ້ເຄື່ອງຫຍັງ ເຮົາມັກໄປຊື້ແມັກໂຄເດ້ທຸກຄົນ. ເຮົາມັກໄປຊື້ແມັກໂຄເນາະ.
ຢູ່ຂ້າງຫຼັງເສັ້ນເລີຍ.
ເດັກນ້ອຍເບິ່ງ
ເກົ່າໆ ແປດເກົ່າ ມັນເອົາໄປຕອນແມ່ອັນ ບັກອັນນັ້ນເດ້ ແມ່ເອັມນະ ມັນເອົາໃຫ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ ມັນຊື້ເຂົາໄດ້ເບິດ.
ອັນນີ້ອັນຊື້ຫຍັງ? ນີ້ຊື້ຊຸບຊິບ ຂ້າງບ້ານນີ້ເນາະ. ແຕ່ນ້ອຍໃຫ້ດື້ສຸດລິດສຸດເດດ ເໝິດບ້ານມັກມີດື້ກວ່າໝູ່ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ແຄ້ນແລ້ວ ຮູ້ຄວາມແລ້ວທຸກຄົນເນາະ. ເດັກນ້ອຍນີ້ໃຫຍ່ມາມັນກໍຮູ້ຄວາມເອງ ອີ່ຫຼີເດ້.
ກກ
ຊີ້ນະ. ເອົາແລ້ວທຸກຄົນ ເລີ່ມແລ້ວເນາະ ເລີ່ມແລ້ວແຫຼະ ເລີ່ມ ອັນນີ້ເລີ່ມຊິເລີ່ມດື້ຄືເກົ່າແລ້ວ ແຕ່ວ່າໝົດບ້ານຂ້ອຍນີ້ລາວດື້ກວ່າໝູ່ ສະໄໝລາວແຕ່ນ້ອຍນະເນາະ ດື້ທີ່ສຸດເລີຍນະ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ແຄ້ນ ແຄ້ນໄດ້ແລ້ວ.
ໄອ້ປີນ ມື້ນະມາ
ວ້າວ ວ້າວ
ເລີ່ມດື້ຂຶ້ນມາອີກແລ້ວນີ້ນະທຸກຄົນ ຊິໄດ້ປິດກ້ອງກ່ອນເນາະ.